กินอาหารเร็วเกินไปจะเกิดผลเสียอะไรขึ้นบ้างกับร่างกายของเรา เรารับประทานอาหารทุกวันเลยนะคะ และถ้าเกิดว่าเรากินเร็วเกินไป จะเกิดผลเสียต่อร่างกายของเราอะไรบ้างนะคะ มาฟังกันค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ จะเกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อค่ะ เนื่องจากว่าเวลาเราเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดแล้วลงไปที่กระเพาะ กระเพาะทำงานได้ไม่เต็มที่นะคะ เพราะอาหารยังไม่ละเอียดเลย ก็จะทำให้เกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้ค่ะ มีงานวิจัยพบว่าถ้าเราเคี้ยวอาหาร ยี่สิบ ครั้งต่อหนึ่งคำทำให้ระบบการย่อยอาหารของเราดีขึ้นมากๆเลยค่ะ สองค่ะ เสี่ยงต่อโรคหัวใจและเบาหวาน เพราะการที่เรากินเกินไปมีความสัมพันธ์กับน้ำตาลที่เพิ่มขึ้นอยู่ในเลือดของเรา และอินซูลินที่เพิ่มขึ้นเร็ว ซึ่งมีผลทำให้อาจจะเกิดโรคเบาหวานและโรคหัวใจได้ ข้อสามค่ะข้อนี้นะคะ ก็คือเสี่ยงต่อการที่จะเกิดการสำลักอาหาร โดยเฉพาะในผู้ที่สูงวัย เพราะการที่เราเคี้ยวไม่ละเอียดแล้วรีบกลืนก็มีความเสี่ยงต่อการสำลักอาหารได้ การสำลักอาหารเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ผู้สูงวัยเสียชีวิตได้เลยค่ะสี่นะคะ เสี่ยงที่จะทำให้เราอ้วนขึ้นค่ะ เพราะการที่เรากินเร็วๆมากเกินไปเนี่ยจะทำให้ปริมาณการกินของเราเนี่ยกินได้มากกว่าปกตินะคะ เพราะฉะนั้นคนที่กินอาหารเร็วมีความเสี่ยงที่จะอ้วนมากกว่าคนที่กินอาหารระดับปกติธรรมดาถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ข้อห้านะคะที่จะเกิดขึ้นเมื่อเรากินเร็วเกินไปบ่อยๆ นั่นก็คือการเกิดโรคกรดไหลย้อนค่ะ ภาวะกรดไหลย้อนเกิดจากการที่เมื่อเรากินเร็วมากเกินไปกระเพาะขยายตัวเร็วนะคะ ก็จะทำให้กรดที่ออกมาเนี่ยอาจจะมีโอกาสไหลย้อนขึ้นหลอดอาหาร และทำให้เราเป็นโรคกรดไหลย้อนได้ค่ะ เคี้ยวช้าๆค่อยๆทานค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มนะคะ สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริงค่ะ